มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่ เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งดี วันนี้เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีวี ชีวิตเราจะได้เปรมปรี ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ธรรมจารีสุขังเสติ อัสมิงโลเก ปรัมหิจะ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ธัมโมหะเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน เช้าวันหยุดวันนี้ก็อากาศสดใส ชื้นๆนะสดชื่นสดชื่นชื้นๆเพราะว่ามัน ฝนตกเมื่อคืนนี้เนี่ยแต่ก็ตกไม่นานตก มา เรียกว่าหาใหญ่พอสมควรแต่ว่าแป๊บเดียว ก็คลายร้อนไปได้บ้าง ทำให้อากาศ เย็น ก่อนหน้านั้นก็อบอ้าวตลอดเจอหน้าใครก็ หน้าตาไม่ค่อยสบายเลยโอ้ย ร้อนร้อนร้อนหลวงตาอบอ้าวอบอ้าว นี่แหละธรรมชาติ ธรรมชาติเราไม่สามารถที่จะกะเกณฑ์อะไรได้ บังคับให้มัน หนาวก็ไม่ได้บังคับให้ร้อนก็ไม่ได้บังคับให้ฝนตกแดดออกก็ไม่ได้ แล้วแต่มันจะเป็นไปเราก็จะอย่าไปบ่นอย่าไปด่าว่า ธรรมชาตินะ ส่วนมากคนเรานี่ ฝนตกก็แช่งฝนแล้งก็ด่า แดดออกก็บ่น อบอ้าวก็ ว่าเรียกว่าว่าตลอดนะมนุษย์เราคนเรา ว่าตลอด บ่นไปถึงโน่นเทวดานะเทวดาทำไม นะเรียกว่าเทวดาก็เจอไปด้วย นี่แหละ มันเป็นนิสัยของมนุษย์เราเนาะของคนเราถ้าเป็นมนุษย์ก็คงจะไม่เป็นลักษณะอย่างนั้น เพราะว่ามนุษย์แปลว่าผู้มีจิตใจสูงเป็นผู้มีคุณธรรมเป็นผู้มีธรรมะ ก็จะไม่ว่าไม่ด่าไม่บ่น ไม่ส่อเสียดไม่นินทา หลวงตาพูดถึงธรรมะหรือคุณธรรมของพระอินทร์ของพญาแถนของท้าวสักกะ มาโดยลำดับนะตั้งแต่การเลี้ยงดูพ่อแม่นะเลี้ยงดูพ่อแม่ ผู้มีการคุณของตนการประพฤติอ่อนน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวในตระกูล และก็การพูดจาสุภาพอ่อนหวานไม่พูดคำหยาบ ทีนี้ก็มาถึงข้อที่4การไม่พูดส่อเสียดไม่นินทาว่าร้ายเนี่ย นี่เป็นคุณธรรมที่สำคัญที่ทำให้เป็นพระอินทร์เป็นท้าวสักกะ เพราะฉะนั้นใครอยากเป็นพระอินทร์เป็นท้าวสักกะ อย่าส่อเสียดอย่านินทาว่าร้าย อย่าบูลลี่กัน <laughs> อย่าว่าให้กันในทางเสียหาย อย่ายุยงอย่ายุแยงตะแคงรั่วให้คนอื่นแตกร้าวแตกฉาน หรือให้ไม่สบายใจ เพราะอะไร เพราะว่าการพูดส่อเสียดนี่เป็นหนึ่งในวจีทุจริตนะ วจีทุจริตก็คือการพูดไม่ดีนะ พูดไม่ดีพูดชั่ว พูด ทำให้คนอื่นเดือดร้อน พูดให้คนอื่นไม่สบายใจพูดในทางเสียหายเป็นอัปมงคล ไม่เกิดมงคลกับผู้ฟัง นะการพูดส่อเสียดท่านเรียกภาษาพระท่านเรียกว่าปิสุณวาจา วาจาที่ส่อเสียดส่อเสียดมันเสียดมันเสียดมันแทง คิดดูว่า เราเอาวัตถุอะไรก็แล้วแต่มาเสียดมาเสียดมาแทงเนื้อเรานี่มัน ถึงแม้ว่ามันไม่ถึงกับต้องเสียชีวิตแต่ว่ามันก็ เจ็บแสบปวดนะเจ็บแสบปวดคัน และถ้าเป็นวัตถุเล็กๆน้อยๆก็คันทำให้คัน ทำให้เจ็บ ทำให้แสบ ทำให้เรียกว่าเกิดความ วุ่นวายใจนะวุ่นวายทางด้านร่างกาย แล้วก็จะทำให้ถึงกับเสียชีวิตได้ถ้าเรื้อรังไปเรื่อยๆนะ วาจาส่อเสียดของที่เราพูดก็เช่นเดียวกัน ที่เราพูดไปที่เราพูดส่อเสียด พูดให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสี คนนั้นคนนี้นะ ทุกวันนี้นะ มันก็กว้างขวางขึ้นเพราะเป็นโลกโซเชียลนะ โลกโซเชียล ปกติเราก็พูดนินทาว่าร้ายกันอยู่แล้วตื่นเช้าขึ้นมานินทาคนนั้นนินทาคนนี้ เอาเรื่องคนนี้ไปบอกคนนั้นเอาเรื่องคนนั้นไปบอกคนนี้ ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนละ เสียดสีคนนั้นเสียดสีคนนี้มันสนุกปากนะนินทาคนอื่น สนุกปากจังเลยนะ เราก็เปลี่ยนใหม่ที่เปลี่ยนมาเป็นว่ากันในโซเชียล ว่ากันในโซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆทั้ง YouTube ทั้ง TikTok ทั้ง Facebook ด้วยการพูดจริงๆเลยพูดให้ตั้งแต่ระดับสูงนะพูดใส่ร้ายป้ายสีพระสงฆ์ อาจจะเป็นเรื่องจริงเรื่องไม่จริงก็แล้วแต่ก็พูดไปนะพูดไปใส่ร้ายไปว่าไป ใส่ร้ายพระมหากษัตริย์ว่าร้ายพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์ท่านอยู่สูงก็ยังว่าร้ายใส่ร้ายท่าน ทั้งเปิดเผยทั้งไม่เปิดเผยนะก็ว่ากันไปนะ แม้แต่คนธรรมดาเนี่ยก็ว่ากันไปหรือแม้แต่สิ่งของต่างๆ ที่ตั้งอยู่แล้วก็ว่าไป ว่าไปในทางที่เสียหาย ส่วนมากถ้าเป็นการส่อเสียดก็ในทางที่เสียหายนั่นแหละ ทำให้คนอื่นได้รับความเสียหาย โดยไม่มีโอกาสได้แก้ตัวนินทาว่าร้ายไปติไปตำหนิไป แม้แต่พระพุทธปฏิมาพระพุทธรูปนั่งอยู่ในโบสถ์ไม่ได้ไปทำความเดือดร้อนอะไรให้ใครก็ถูกว่า <laughs> ก็ถูกนินทาว่าร้าย ดังคำที่ท่านกล่าวว่า อันนินทากาเลเหมือนเทน้ำ ไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดมากรีดหินแม้แต่องค์พระปฏิมายังลาคิน มนุษย์เดินดินหรือจะสิ้นคนนินทา คนนินทาว่าร้ายบางคนถูกนินทา มากๆถูกบูลลี่มากๆถูกใส่ร้ายป้ายสีมากๆไม่มีโอกาสแก้ตัวเจ็บช้ำน้ำใจฆ่าตัวตายก็มีนะ ในการนินทาว่าร้ายกันการส่อเสียดกัน ทำให้ฆ่าตัวตาย ทำไมถึงกับฆ่าตัวตายก็ถูกว่าร้ายบ่อยๆนะ ถูกว่าร้ายบ่อยๆถูกนินทาบ่อยๆเพื่อนร่วมงานไม่พูดด้วย เพื่อนในชั้นเรียนไม่พูดด้วยไม่เล่นด้วย น้อยอกน้อยใจฆ่าตัวตายก็มีทำร้ายตัวเองก็มีทำไมเรามันเลวร้ายขนาดนั้นเชียวหรือ มีคนมาว่ามาบ่นให้มาว่าให้มานินทาให้ เอาไปพูดให้คนนั้นคนนี้ฟัง มันกระจายไปทั่วยิ่งโลกโซเชียลทุกวันนี้นะ คอมเมนต์กันต่อๆกันไปคอมเมนต์กันต่อๆกันไปคนที่ด่าคนอื่น ด่าคนอื่นสนุกปากเขาก็คอมเมนต์ไปเรื่อย คนที่คอมเมนต์ไปได้เรียกว่าอนุโมทนาบาปไปกับเพื่อนด้วยนะก็ได้บาปเหมือนกัน ก็ได้บาปด้วยเช่นเดียวกันที่ส่อเสียดเสียดสีนินทาว่าร้ายใส่ร้ายกัน นะไม่เป็นมงคลกับชีวิตเลยพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ยังไง การนินทาว่าร้ายส่อเสียดให้คนอื่นเจ็บช้ำน้ำใจให้คนอื่นแตกแยกกัน ตกนรก ถ้าเป็นบาปนะก็ตกนรก เกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเกิดเป็นเปรตอสุรกายนี่อบายภูมิ เปิดประตูให้เลยนะเปิดประตูให้ อบายภูมิทั้งสี่ เรียกว่านรก เปรต สัตว์อสุรกายสัตว์เดรัจฉาน เนี่ยถ้าเศษกรรมของการพูดส่อเสียดพูดยุยงคนอื่นใส่ร้ายป้ายสีนินทาว่าร้ายคนอื่น ถ้าเกิดมานี่ก็ คนพวกนี้นะคนพวกนี้คนใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นนี่จะหน้าตาไม่ดีจะเป็นโรคผิวหนัง มีเป็นโรคผิวหนังเป็นโรคภูมิแพ้ เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้น ในร่างกายเป็นหนักๆก็เป็นมะเร็งผิวหนังอย่างเงี้ยทุกข์ทรมาน แล้วก็ แตกแยกจากมิตรถ้ามีพี่มีน้องก็จะแตกแยกกันไม่มีใคร พี่น้องเขาไม่เอาคนคนนี้เนี่ย เพราะผลบาปที่เขาใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น นินทาว่าร้ายคนอื่น พูดส่อเสียด กับคนอื่นนะเพราะฉะนั้นสาธุชนทั้งหลายก็ระมัดระวังนะการพูดการจาของเราแต่ละวันแต่ละวันนี่ อย่าไปสร้างความทุกข์ความเดือดร้อนให้กับใครนะอย่าไปนินทาว่าร้ายใครให้มีสติ ก่อนที่เราจะพูดออกไปเนี่ยเพราะว่าเวลาเรา ถ้าเรายังไม่พูดเนี่ยเราเป็นนายของคำพูดอยู่เราสามารถที่จะ บังคับบัญชาคำพูดของเราได้ จะพูดดีพูดร้ายก็ขึ้นอยู่กับที่ใจของเรานี่แหละคอยบังคับบัญชาให้มีสติ นะไตร่ตรองพินิจพิจารณาดีๆก่อนที่จะพูดก่อนที่จะไปปล่อยคำพูดออกไปอย่าไปพ่นพิษใส่คนอื่นเพราะว่าเมื่อปล่อยออกไปแล้วนี่ มันก็เป็นบาปเป็นกรรมให้เกิดขึ้นกับตัวเราเอง ให้เกิดขึ้นกับตัวเราเองยิ่งถ้าไปใส่ร้ายป้ายสีไป พูดให้ร้ายไปนินทาบางทีท่านเหล่านั้นเป็นผู้บริสุทธิ์ผุดผ่อง บาปก็จะยิ่งมากยิ่งขึ้นนะบางทีท่านเฉยท่านนิ่งเฉยไม่โต้ตอบเราไปด่าไปว่าไปใส่ร้ายป้ายสี เหมือนกับนางจินจามารวิกาใส่ร้ายพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แผ่นดินสูบเลยนะแผ่นดินไม่สามารถที่จะทนทานได้เพราะฉะนั้นก็ให้มีสติบางคนบอกว่าไม่กลัวหรอกนรกไม่กลัว ไม่กลัวฉันจะพูดไปฉันจะด่าไปนะฉันจะด่าไปพระไอ้นั่นไอ้นี่นะก็ด่าไปเรื่อยว่าไปเรื่อยใส่ร้ายไปเรื่อยนะพูดไปนะ ตัวเองบางทีเราไม่ได้เห็นด้วยตานะไม่ได้พิสูจน์ ด้วยว่าเป็นของจริงของเท็จอะไรต่างจริงๆแม้ว่าเป็นเรื่อง จริง เป็นเรื่องจริงที่เราเห็นเราก็ไม่ควรมาพูดมาด่าทุกวันมาส่อเสียดให้เขา เสียหายทุกวันบางทีเขาหยุดการกระทำแล้วก็ยังขุดเอามาพูดมาว่าอย่างนี้นะ พูดให้ร้ายคนอื่นจริงๆการพูดใส่ร้ายป้ายสีอะไรคนอื่น มันไม่น่าฟังหรอกเราก็อย่าไปฟังนะใครที่นินทาเก่งๆใส่ร้ายคนนั้นคนนี้เก่งๆแล้วก็อย่าไปฟัง มีสติกำหนดสติรู้ตัวทั่วพร้อมฟังแล้วก็ไม่เป็นมงคลกับหูของเราไม่เป็นมงคลกับใจของเราแต่ถ้าใครพูดเป็นอาจินนะมันก็เป็นอาจินกรรม เป็นอาจินกรรมนะเป็นอาจินกรรมใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นด่าคนอื่นบ่อยๆ ด่าคนอื่นบ่อยๆพูดนินทาคนอื่นเรื่อยๆเป็นอาจินกรรมก็สั่งสมไปเรื่อยๆบางทีก็ได้รับ ผลในปัจจุบันถูกฟ้องถูกร้องเห็นไหมถูกฟ้องถูกร้องหลาย10 ล้าน20 ล้านฟ้องร้องกันขึ้นโรงขึ้นศาล กว่าจะจบนะกว่าจะจบไม่ใช่ธรรมดานะต้อง3 ศาลนั่นนะเสียเวลาทำมาหากินบางคนไม่มีเงิน ไม่มีเงินไม่มีทองที่จะไปจ่ายต้องไปกราบขอขมา สำนึกแล้วจะไม่ทำอีกแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในการใช้คำพูดคำจาของเรา อย่าไปใช้ปิสุณวาจา กล่าวใส่ร้ายป้ายสีนินทาว่าร้ายใคร นะมันไม่ดีไม่เป็นมงคลกับชีวิตของเราเลยนะพูดดีๆด้วยกันพูดสุภาพอ่อนโยน พูดด้วยจิตเมตตาพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ อย่างนี้ชีวิตของเราก็จะ ไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับนรกเปรตอสุรกายอบายภูมิที่จะทำให้เรา ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนส่วนใครจะมาใส่ร้ายป้ายสีเราเราก็ไม่ต้องไปโต้ตอบอะไรพระพุทธเจ้าท่านให้ มีสติสอนให้เรามีสติ ใครจะมาใส่ร้ายป้ายสีเราเอา นินทาว่าร้ายเรา ถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะแล้วก็ขอบคุณเขาที่มาชี้ขุมทรัพย์ให้ แล้วก็เลิกพฤติกรรมเหล่านั้นใหม่ถ้าไม่ใช่เรื่องจริง นะเรามีโอกาสชี้แจง ก็ชี้แจงถ้าไม่ชี้แจงก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยไปนะเราอย่าไป ต่อล้อต่อเถียงกับคนพาล ไปต่อล้อต่อเถียงกับคนพาลไปเล่นกับหมาบ้าเดี๋ยวหมาบ้ามันก็กัดเอา ต้องจำไว้พุทธภาษิตที่หลวงตาพูดในเบื้องต้นว่าณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อนนี่จำไว้ให้ดีนะอย่าพูดส่อเสียดให้ร้ายป้ายสีใครถ้าเราบำเพ็ญอยู่เป็นประจำพูดแต่สิ่งที่ดีมีประโยชน์ พูด สุภาพอ่อนหวานสมานสามัคคี พูดให้คนมีกำลังใจเกิดแรงบันดาลใจนั่นแหละนั่นแหละ จะเป็น ผลทำให้เรา มีโอกาสไปเกิดเป็นท้าวสักกะเทวราชจอมอมรินทร์นะจอมอมรินทร์ในสวรรค์ ชั้น ดาวดึงส์ถึงแม้ว่าเราจะไม่ไปถึงขนาดนั้น เราก็เป็นเทวดาเป็นเทวดาเดินดินนี่แหละบนผืนดินมนุษย์นี่แหละ เป็นเทวดาที่เป็นคนๆนี่แหละเพราะว่าเทวดาเนี่ยท่านพูดแต่สุภาพอ่อนหวานสมานสามัคคีพูดให้คนอื่นมีความรักความสามัคคีซึ่งกันและกันไม่ได้พูดยุยงให้ใครแตกแยกกันก็ขอฝากให้สาธุชนคนดีทุกท่านทุกคนให้มีสติในการพูดชีวิตเราจะเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองตลอดไปธรรมะสวัสดีเจริญพร